ขอต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านมาร่วมในงานวันนี้ที่เป็นงานที่สำคัญของบริษัทเจียไตนะครับในการเปิดตัวความร่วมมือระหว่างเจียไตกับ XAG ความร่วมมือครั้งนี้ของ XAG กับเจียไตผมเชื่อว่าจะนำพาเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของเทคโนโลยีการเกษตรในการที่จะทำให้เกษตรของประเทศไทยก้าวหน้าสู่ระดับสากล
ถ้าท่านมองซ้ายมองขวาท่านจะเห็นทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นคนในเจียไต คนในภาครัฐหรือแม้แต่เกษตรกรและ dealer อยู่ในนี้ครบเพราะฉะนั้นสี่หัวใจที่สำคัญที่เราจะผนึกกำลังเพื่อเพิ่มศักยภาพและเพื่อขับดันให้เกิดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรตอนนี้เราผนึกกำลังกับภาครัฐเจียไตจะทำการผนึกกำลังโดยมี mission ที่ตรงกันว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อตอบโจทย์นโยบายในการพัฒนาเกษตรกรรมของประเทศชาติ
ทุกคนรู้อยู่ว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ อายุเฉลี่ยของเกษตรกรไทยค่ะ มากอย่างน่าตกใจทีเดียวคือ ห้าสิบแปด ปีนะคะ เพราะว่าการเกษตรแบบดั้งเดิมอะค่ะ ทุกท่านรู้ดีว่าเป็นอาชีพที่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ทำงานยากนะคะ ดังนั้นเทคโนโลยีค่ะ จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ มาทดแทนแรงงาน ให้คนที่น้อยลงทำงานได้มากขึ้น
And uh, every year we host a global partners conference to gather all the countries, all the dealers, and all the partners to discuss how the technology can change the future of agriculture.